สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวภาพยนตร์ Season Change เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับที่มีคนชื่นชอบอยู่เยอะมาก ทุกวันนี้ก็ยังมีการพูดถึงเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา ซึ่งหนังเรื่องนี้นะครับเข้าฉายในปี สองพันหก นะครับ ซึ่งตอนนั้นผมน่าจะอยู่ประมาณป สี่ ครับ คือผมทันเรื่องนี้นะ แต่ผมไม่ได้ทันไปดูในโรงภาพยนตร์ เพราะตอนนั้นเรายังเด็กเกินไปที่จะไปดูหนังคนเดียวในโรงหนังฮะ ก็เลยได้มาดูย้อนหลังฮะ ดูตามร้านเช่าวิดีโอ ดูตาม Big Cinema เอามาฉาย และก่อนที่ผมจะรีวิวเรื่องนี้นะครับ เมื่อวานผมก็ย้อนกลับไปดูอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้ทุกอย่างมันอัปเดตที่สุดนะครับ เป็นความคิดความอ่านของผมนะตอนนี้ที่สุด เรื่องนี้นะครับกำกับโดยคุณต้น นิธิวัฒน์ ธราธรนะฮะ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้กำกับแฟนฉันนะครับ เขาทำคิดถึงวิทยา หนีตามกาลิเลโอ ซึ่งเท่าที่ผมสังเกตนะครับ เขาจะถนัดทำแนวแบบความรักความสัมพันธ์ออกมาได้ซึ้งแล้วก็ค่อนข้างจะอบอุ่นนะฮะ และ Season Change นะครับ เขียนบทโดยคุณต้น นิธิวัฒน์ ธราธรเช่นกันครับ เรื่องนี้มีคนเขียนหลักๆน่าจะประมาณ สอง คนฮะ คุณต้นนิธิวัฒน์อีกคนนึงก็เป็นคุณอมราพรแผ่นดินทองนะฮะ ซึ่งเป็นนักเขียนบทเจ้าประจำของ GTH GDH นับมาตั้งแต่แฟนฉันนะครับ Season Change รวมถึงหนังดัง GTH GDH หลายเรื่องเขาก็เป็นคนร่วมเขียนบท ส่วนอีกคนนะครับคือคุณธนชาศักดิ์สยามกุลฮะ ผมดูใน End Credit เขาเขียนว่าคนที่ร่วมเขียนบทด้วย แล้วเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับ ก็มีคุณเก้งจิรามริกุลนะฮะ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้ง GDH GDH นะครับ ก็มาช่วยปรับแก้บทเรื่องนี้ครับ มาปรับให้มันกระชับขึ้น ถ้าพูดถึงในยุคนั้นนะครับ Season Change เป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้กับวัยรุ่นยุคนั้นครับ ให้อยากเข้าไปเรียนวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหิดล หลายคนมี inspire อยากเล่นดนตรีมากๆจากเรื่องนี้ ถ้าเป็นยุคผมจริงๆ มันจะมา SuckSeed ฮะ ที่เราจะเห็นเพื่อนๆทุกคนนะพยายามหัดเล่นกีตาร์ พยายามหัดเล่นดนตรีให้เท่แบบในหนัง ซึ่งช่วงนั้นรุ่นผมนะฮะ มันก็เป็นอย่างนั้นกันจริงๆฮะ เอากีตาร์ไปโรงเรียนเอาไปดีด แต่เรื่องนี้ครับนักแสดงต้องเล่นดนตรีนักแสดงนำหลักนะครับ อย่างคุณบอล คุณต่าย แล้วก็คุณนาฏ คุณต่ายกับคุณนาฏเคยมีพื้นฐานเล่นดนตรีมาบ้าง ส่วนคุณบอลไม่มีพื้นฐานอะไรเลยฮะ และในเรื่องคุณบอลต้องเป็นคนที่ตีกลองเก่งมากๆ ทางค่ายก็เลยส่งคุณบอลไปเรียนกับคุณต่อซิลลี่ฟูลฮะ สัปดาห์ละ สาม วัน เป็นเวลา สาม เดือน เพื่อ หก เพลงที่เขาต้องตีในหนังนะครับ แล้วต้องตีออกมาดูแบบเก่งมากๆ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ไม่ง่ายเลยนะฮะ ส่วนนักแสดงคนอื่นนะครับก็ต้องไปเรียนเพิ่มเช่นกันครับ ซึ่งในหนังนะครับเราจะเห็นเพื่อนร่วมห้องของนักแสดงหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในห้องเรียนหรือว่าในวงที่เขาต้องซ้อมดนตรี อันนั้นเป็นนักเรียนของวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ของมหิดลจริงๆนะฮะ ซึ่งถ้าคุณลองสังเกตดีๆจะมีคุณว่านไฉด้วยนะครับที่เขาทำเพจอาสาพาไปหลง ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่น่าแปลกใจครับ เพราะว่าคุณว่านเรียนวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มาในช่วงม.ปลาย แล้วก็เป็นอีกเรื่องนะครับที่มีคนที่ทำงานเบื้องหลังมารับเชิญเยอะมากฮะ รวมถึงบางคนนะครับก็กลายเป็นคนที่โด่งดังในเบื้องหน้าไปแล้วด้วย คนแรกนะครับก็คือคุณยงยุทธทองกองทุนฮะ ซึ่งตอนนี้เขาไปทำงานเป็นหัวเรือใหญ่อยู่ที่ Netflix Thailand นะครับ เมื่อก่อนก็เป็นหนึ่งในผู้กำกับของ จี GTH ครับเขาเป็นผู้กำกับเรื่องสตรีเหล็กฮะความจำสั้นแต่รักฉันยาว ซึ่งในหนัง Season Change นะครับเขารับบทเป็นลูกค้าที่เข้ามาซื้อของในร้านของพ่อป้อม อีกคนก็คือคุณเก้งจิรามริกุลครับในบทของพานโลง รวมถึงในหนังมีผู้กำกับแฟนฉันคนอื่นด้วยนะครับ แต่ซีนนั้นน่าจะเป็น delete scene เป็นซีนที่เขาตัดออกไป แล้วก็คุณอมราพรแผ่นดินทองนะครับซึ่งเป็นคนที่ร่วมเขียนบทในเรื่องนี้ฮะในฉากลูกค้าผู้หญิงที่เดินเข้ามาซื้อทิชชู่ฮะแล้วก็คุณจ๋องแคทเรดิโอนะครับซึ่งณขณะนั้นตอนที่หนังฉายนะครับเขาเป็นดีเจอยู่ที่ Fat Radio แล้วปัจจุบันเขาก็เป็นเจ้าของคลื่น Cat Radio นะฮะแล้วก็เป็นผู้บริหารโรงหนัง House สามย่านอีกด้วย รวมถึงครูเงาะนะครับที่เป็นทั้ง casting แล้วก็ acting coach ของเรื่องนี้ก็ได้มารับเชิญเล่นเรื่องนี้เช่นกันครับในบทกรรมการออดิชั่นที่รับพระเอกเข้ามาเรียนส่วนคนสุดท้ายที่ผมสังเกตเห็นได้ก็คือคุณเต๋อฉันทวิทย์ฮะในบทของตัวประกอบฮะที่ยืนประกอบฉากเฉยๆไม่ได้มีบทบาทอะไรคำนิยามของหนังเรื่องนี้นะครับผมว่ามันคือความกลมกล่อมอิ่มเอมแล้วก็ยังตาตึงจนถึงทุกวันนี้มันเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของหนังแมสหนังตลาดที่คุณภาพดี ใส่ใจกับรายละเอียดการทำบททุกอย่างมีการใส่ใจ detail เล็กๆน้อยๆแล้วก็เอาเรื่องดนตรีที่ค่อนข้างลึกกว่าคนทั่วไปเข้าใจมาถ่ายทอดให้คนทั่วไปสามารถดูได้แล้วก็มีความบันเทิงไปกับหนังสิ่งแรกที่ต้องชมนะครับเรื่องของงานภาพเรื่องนี้ผมว่า mood and tone ของโทนภาพแบบมันดีมากๆนะภาพก็เป็นโทนแบบละมุนละมุนอมเขียวดูแล้วอบอุ่นดูแล้วโรแมนติกและเรื่องนี้ทั้งงานภาพแล้วก็ตัวบทตัว character ส่งเสริมให้คุณนาฏอะดูแบบน่ารักมีเสน่ห์มากๆฮะคุณเป็นคนดูยังไงคุณก็ต้องตกหลุมรักเธอฮะทั้งความน่ารักความสดใสของเธอและสิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของ GTH แล้วก็ GDH ก็คือเรื่องบทฮะบทหนังส่วนใหญ่จะค่อนข้างดีรวมถึง Season Change เช่นกันครับตั้งแต่เปิดมาแล้วนะครับเอาเรื่องดนตรีมาเล่าให้คนทั่วไปสามารถเข้าใจได้แบบง่ายๆเช่นฉากแรกเลยครับที่ป้อมมาออดิชั่นเพื่อเข้าเรียนโรงเรียนนี้เป็นฉากที่จะมีกรรมการคนหนึงบอกครับเป็นศัพท์ทางเทคนิคเลยให้ตีกลองตามจังหวะนี้จังหวะนี้นะแล้วป้อมก็ไม่เข้าใจครับผมเดาว่าน่าจะเป็นสไตล์แบบฝึกหัดเอาเองไม่ได้อ่านหนังสือไม่ได้ไปโรงเรียนที่เป็นทฤษฎีอะไรขนาดนั้นเขาเลยไม่ทราบคำศัพท์เฉพาะพวกนี้แล้วก็อาจารย์ญี่ปุ่นคนหนึ่งฮะที่อยู่กับป้อมทั้งเรื่องเลยอะเขาก็บอกใบ้เป็นชื่อเพลงฮิตทำให้ป้อมสามารถเข้าใจได้ง่ายอย่างเพลงแรกใช่ไหมครับกรรมการคนตรงกลางเขาก็บอกคำศัพท์เฉพาะมาเป็นภาษาอังกฤษเลยนะป้อมก็งงแล้วอาจารย์ญี่ปุ่นก็ส่งซิกมาจิจ๊ะก็คือตีแบบเพลงจีจ๊ะนั่นเองซึ่งในจุดนี้ครับผมบอกเลยมันทำให้คนทั่วไปนะที่ไม่ได้เรียนดนตรีไม่ได้รู้เรื่องดนตรีสามารถเข้าใจได้ง่ายเราไม่ได้ไปแบบ นั่งตาใสอ้าปากค้างกับฉากอะไรพวกนี้ที่มันเป็นคำศัพท์เฉพาะทางมากๆและผมว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะเก็บ detail รายละเอียดเล็กๆน้อยๆได้ดีนะครับ อย่างเช่น ฉากที่ป้อมปลอมลายเซ็นเพราะว่าพ่อของป้อมฮะไม่อยากให้ลูกเรียนดนตรีตั้งแต่ต้นแล้ว พอลูกได้ทุนแล้วมันต้องให้ผู้ปกครองเซ็นเพื่อยืนยันใช่ไหมฮะแล้วเหมือนช่วงนั้นนะพ่องอนป้อมอยู่ ป้อมก็เลยปลอมลายเซ็นเองซะเลย และฉากนี้มัน detail ยังไงรู้ไหมครับพอป้อมปลอมลายเซ็นใช่ไหมครับเอาไปให้อาจารย์คนญี่ปุ่น อาจารย์คนญี่ปุ่นเอามือปาดที่กระดาษหมึกมันเปื้อนติดนิ้วมา ซึ่งแปลว่าป้อมอ่ะเพิ่งปลอมลายเซ็นก่อนหน้านี้ไม่กี่นาที คือถ้าเขียนนานแล้วใช่ไหมฮะเวลาลูบอ่ะมันจะไม่เปื้อนติดนิ้ว คือมัน detail มากๆเลยครับ ซึ่งพอเราได้ดูฉากนั้นแล้วนะครับเรารู้สึกว่าโอ้โห ขนาด detail เล็กๆ แค่นี้ยังใส่ใจนะครับ เราเห็นถึงความทุ่มเทความใส่ใจของคนทำหนังเลยแล้วมันทำให้เรารู้สึกดีฮะ แล้วเราก็รู้สึก flow รู้สึกลื่นไหลไปกับตัวหนังด้วย เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ติดขัดเนี่ย มันไม่ได้มีอะไรไม่สมเหตุสมผลทำให้เรารู้สึกสะดุดกับการดูหนัง และฉากโรแมนติกนะครับ ก็ทำได้ดีแล้วก็อบอุ่นดูแล้วเขินตามเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็น moment ป้อมกับดาว อันนั้นเราดูแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันเหมือนชีวิตจริงมากๆเลยนะ ถ้าเราย้อนไปสมัยมัธยม เราไปเจอผู้หญิงที่โอ้โหเขาดูเป็นดาวเขาดูสูงส่งมากๆ แล้วเราแอบชอบเขาอะเรายังไม่กล้าอยู่ใกล้เลยฮะ เราเขินเราทำอะไรไม่ถูกทำไม้กองร่วง เพราะว่าเราเขินเขา เขาพูดด้วยคำสองคำแล้วก็เก็บไปเพ้อทั้งวันเก็บไปนอนฝันแล้ว รวมถึง moment ป้อมกับอ้อมก็เป็นเป็นอีกอารมณ์หนึ่งอารมณ์แบบความสัมพันธ์ที่พัฒนามาจากการเป็นเพื่อนสนิทกัน แล้วในความเป็นเพื่อนสนิทอ่ะมันมีอะไรบางอย่างที่มันแปลกความรู้สึกที่พิเศษกว่านั้น มันถ่ายทอดมาจากการกระทำของอ้อมอย่างชัดเจนมากๆครับ ซึ่งไอ้อะไรพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เราสามารถจับต้องได้หมดเลยอะละมุนอะดูแล้วเขินตามเพราะว่ามัน real มากๆ การแบบให้เขาช่วยโทรปลุกเรา มันนั่งกินข้าวด้วยกันในโรงอาหาร มันเป็น nostalgia ที่หลายคนนึกถึงแล้วก็ยังมีความสุข และตัวหนังเรื่องนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่รักวัยรุ่นแค่นั้นอย่างเดียว มันให้ข้อคิดดีมากเหมือนกันครับ ซึ่งไม่ใช่การให้ข้อคิดแบบดูยัดเยียด ดูฝืน เรื่องนี้ทำได้แนบเนียนนะครับ แล้วก็พอดิบพอดีลงตัว เพราะว่าถ้าเป็นหนังบางเรื่องนะครับ การที่เราต้องการจะสอนเนี่ย เราสอนแบบตรงๆอ่ะ บางทีมันดูแบบยัดเยียด มันดูมัดมือชกคนดูมากเกินไป แต่สำหรับ Seasons Change นะครับ มันใส่มาในบทแบบแนบเนียนมากๆ เราดูเราก็ไม่รู้สึกว่าฝืน แล้วสารนั้นนะเราสามารถรับได้เต็มที่เลยด้วยข้อคิดที่หนังให้ เพราะว่ามันคือการไม่ได้บังคับฮะ ไม่ได้ยัดเยียดทำให้คนดูอึดอัด มันก็เหมือนเราในวัยเด็กอะฮะ ถ้าใครมาชี้นิ้วสั่ง อย่าทำอย่างนี้สิ จะไปทำงั้นทำไมมันไม่ดี สั่งเด็ดขาดเลยนะ อย่าทำแบบนั้น อย่าทำแบบนั้น ด้วยท่าทีในการพูดใช่ไหมครับ มันเชิงบังคับแล้วอะแล้ว nature ของเด็กก็คือไม่ชอบให้ใครมาบังคับ พอบังคับปุ๊บ เราจะทำตรงกันข้ามทันที กลับกันฮะ ถ้าเรามีแบบกุศโลบายมีวิธีเข้าหาเด็ก Seasons Change นี่เป็น Coming of Age อย่างชัดเจนครับ การเลือกเส้นทางของวัยรุ่นฮะ ซึ่งการเลือกเส้นทางชีวิตของวัยรุ่นมันก็ยังเป็นปัญหาจนถึงทุกวันนี้ฮะ เพราะว่าเราแทบไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรเลยในช่วงเรียนน่ะ เราเรียนอย่างเดียว จะเอาเวลาไหนไปหาตัวเอง วันหนึ่งก็เรียนแบบอัดๆแน่นๆแน่นหลายชั่วโมงแล้วอะเพราะการที่เราจะรู้จักตัวเองรู้จักชีวิตอะมันต้องลองทำอะไรไปเรื่อยๆฮะ หาไปเรื่อยๆลองทำไปเรื่อยๆเราถึงจะรู้นะวิชาแนะแนวที่มานั่งฟังในห้องอ่ะมันไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะการกระทำจริงมันมีผลกว่าซึ่งพอมันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับเรามีแต่วิชาแนะแนวเราไม่เคยถูกปล่อยให้มีโอกาสไปลองทำอะไรอย่างอื่นเลยอ่ะมันก็จะสับสนกับชีวิตแบบนี้เลยครับอย่างในเรื่องใช่ไหมป้อมเข้ามาเพราะตามผู้หญิงล้วนๆเลยซึ่งมันก็จริงว่าเขาอ่ะชอบดนตรีอยู่แล้วแต่เหตุผลหลักแรงจูงใจหลักเขาก็คือดาวเขาตามผู้หญิงมาเขาไม่ได้อยากเรียนดนตรีอะไรขนาดนั้นเลยในตอนแรกแล้วพอใช้ชีวิตไปเรื่อยๆครับเรียนรู้ชีวิตไปเรื่อยๆทำให้เขารู้ว่าอย่าเอาความฝันเนี่ยไปผูกติดกับใครคนหนึ่งเพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่ไม่ยั่งยืนฮะวันใดที่ เขาจากเราไปหรือว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วอะความฝันนั้นก็ไม่มีประโยชน์แล้วเราก็จะเสียเวลาไปฟรีๆเลยให้ทุกอย่างมันตั้งต้นจากตัวเราดีกว่าทำมาจากความชอบของเราที่แท้จริงไม่ใช่ว่าเราอยากทำอย่างนี้เพราะว่าตามใครสุดท้ายเราต้องรักตัวเองเราต้องทำเพื่อตัวเองก่อนและอีกเรื่องที่มันสอนนะครับก็คือการรู้จักตัวเองรู้จักว่าจริงๆอ่ะเราชอบอะไรมันเป็นได้ในทุกเรื่องเลยครับทั้งเรื่องงานเรื่องความรักส่วนเรื่องความรักกับหนังเรื่องนี้มันจะชี้ให้เห็นชัดมากเวลาตอนอยู่กับอ้อมใช่ไหมครับป้อมเป็นตัวเองมากๆเลยไม่ชอบกินผักก็ไม่ต้องกินแต่เวลามากินข้าวด้วยกันกับอ้อมใช่ไหมครับมันเป็นอะไรที่เหมือนเราหาสิ่งที่ขาดของกันและกันฮะป้อมไม่กินผักแต่อ้อมชอบกินผักเวลาสั่งกับข้าวมาใช่ไหมป้อมก็จิ้มกินเนื้ออ้อมก็กินผักมันก็กลายเป็นความสมดุลอยู่ด้วยกันแบบลงตัวมากๆทั้งคู่ไม่ต้องฝืนอะไรไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่นให้ฝ่ายตรงข้ามพอใจเราแต่ตัดภาพมาครับ part ป้อมกับดาวป้อมก็ดูมีความสุขดีที่ได้อยู่กับดาวใช่ไหมเป็นคนที่เขาแบบหมายปองมานานแต่ลองดูฉากที่กินข้าวครับเป็นฉากเดียวกันเลยแล้วมันทำให้เราเห็นภาพชัดเจนเลยพอป้อมไปกินข้าวกับดาวใช่ไหมดาวเอาผักให้กินป้อมก็ต้องจำใจกินเพราะว่าอยากให้ดาวรู้สึกพอใจรู้สึกชอบในตัวเขาคือหนังเรื่องนี้มันทำให้รู้ว่าสุดท้ายเราก็เลือกอยู่กับคนที่เรารู้สึกสบายใจที่สุดเราเป็นตัวเองที่สุดแค่นั้นก็พอแล้วอะและเรื่องนี้นะครับยังเสนอในมุมของครอบครัวฮะเป็นปัญหาคลาสสิกเลยที่ผมว่าทุกวันนี้ก็ยังมีปัญหานี้อยู่ปัญหาที่พ่อแม่อยากให้ลูกเรียนอีกอย่างนึงแต่ลูกก็มีความฝันที่อยากเรียนอีกอย่างนึงลูกต้องเรียนหมอเรียนวิศวะซึ่งเราก็เข้าใจได้ในมุมของพ่อแม่ครับเพราะมันเป็นอาชีพที่มั่นคงที่สุดแล้วเป็นอาชีพที่มีหน้ามีตาในสังคมแต่ก็อย่างที่พ่อของอ้อมได้พูดนะฮะว่าอย่างร้านขายชำของพ่อป้อมอ่ะมันก็ใช่ว่าจะขายดีทุกร้านไปชีวิตคนเรามันมีความเสี่ยงในทุกวินาทีที่หายใจอยู่แล้วอ่ะบางทีมันอาจจะไม่มีความมั่นคงอยู่จริงเลยก็ได้มันอาจจะมีเสี่ยงน้อยกับเสี่ยงมากแค่นั้นเองก็คือในสังคมอ่ะเราจะมีแต่หมอแต่วิศวกรอย่างเดียวไม่ได้ฮะมันต้องมีวิชาชีพอื่นด้วยไม่งั้นสังคมมันก็เดินต่อไปไม่ได้แล้วเรื่องนี้อ่ะผมว่ามันเป็นเรื่องที่เราอ่ะ เปิดนั่งดูทั้งครอบครัวได้เลยนะผมว่าการสื่อสารแบบนี้อาจจะทำให้ผู้ใหญ่อะสามารถเข้าใจเด็กได้มากขึ้นด้วยเพราะว่าหนังอ่ะมันไม่ได้เชิงแบบชี้หน้าด่าว่าทำไมทำกับลูกอย่างนี้ใช่ไหมมันเล่าแบบท่าทีแบบละมุนละม่อม soft ๆค่อยๆซึมไปให้คิดตามเพราะเราเห็นได้ชัดเจนเลยว่าความหวังดีกับพ่อแม่บางทีมันอาจจะเป็นยาพิษสำหรับลูกก็ได้เพราะว่าความหวังดีนั้นไม่เคยได้ถามลูกตรงๆว่าลูกต้องการไหมเหมือนเราไปทำดีอะครับเราทำดีกับคนที่เขาไม่ต้องการความหวังดีของเราจะกลายเป็นการไปยุ่งไปวุ่นวายเรื่องคนอื่นทันทีเลยถ้าเขาไม่ได้ต้องการสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นจะหวังดีต่อใครจะทำดีกับใครเราต้องคิด แล้วเราก็ต้องถามเขาด้วยว่าเขาอยากได้ไหมเขามีความสุขกับความหวังดีที่เราทำให้ไปหรือเปล่าการจะทำดีก็ต้องคิดนะครับไม่ใช่สักแต่ว่าทำดีเพราะไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตคนอื่นได้แล้วตัวละครนะครับก็ดูมีชีวิตมากๆเลยผมว่ามันน่าจะสืบเนื่องมาจากตัวบทที่มันดีเรามีความรู้สึกเหมือนเราดูเพื่อนร่วมห้องจริงๆนะครับเหมือนป้อมก็เป็นเพื่อนเรา ดุจดาวก็เป็นเพื่อนเราอ้อมก็เป็นเพื่อนเรา เรากำลังดูชีวิตความรักของสามคนนี้อยู่แต่มันรู้สึกเรียวแล้วเรารู้สึกใกล้ชิดกับตัวละครนั้นมากๆเหมือนพวกเขาเป็นเพื่อนกับเราจริงๆฮะแล้วเราค่อยๆดูชีวิตเขาแล้วเราก็เติบโตไปกับตัวละครนั้นเช่นกันในหนังนะครับมีเพลงเพราะๆให้ฟังมากมายเลยตั้งแต่เพลงร็อกที่เป็นเพลง mass ที่ฮิตในยุคนั้นฮะรวมถึงเพลงคลาสสิกเพลงบรรเลงซึ่งบอกเลยครับมันให้สุนทรีกับการดูหนังเพิ่มมากขึ้นไปอีกโดยเฉพาะถ้าคุณชอบแบบเพลงคลาสสิกอยู่แล้วนะ ผมว่าคุณฟินได้ไม่ยากเลยรวมถึงสกอร์หนังดนตรีประกอบก็ทำได้ดีมากๆเช่นกันทำโดยหัวลำโพงริดดึมนะครับซึ่งเขาทำให้หนังไทยดังๆหลายเรื่องมากๆเลยนะแล้วก็ทำ sound ออกมาดีแบบทุกเรื่องเลยแล้วเพลงประกอบนะครับที่นักแสดงร้องอะผมว่าเพลงมันก็เพราะดีนะไม่ว่าจะเป็นที่คุณต่ายร้องนะฮะ ที่คุณนาฏร้องแต่เรื่อง Season Change นะครับก็ไม่ได้ perfect ไปซะหมดทุกอย่างมันก็ยังมีแผลบางอย่างแต่แผลน้อยมากๆครับเมื่อเทียบกับข้อดีส่วนใหญ่ของมันมันจะมีฉากหลุด continue ฮะผมบอกเลยครับหลายคนน่ะชอบมาบอกว่าผมอะชอบดูหนังแบบจับผิดคือผมว่าคนดูส่วนใหญ่เขาไม่ได้จับผิดหรอกนะอ่ะถึงจะเป็นช่องที่วิจารณ์หนังรีวิวหนังอะผมว่านะส่วนใหญ่อะ ไม่มีใครมาดูจับผิดหรอก มันจะเป็นแบบไอ้ข้อบกพร่องความไม่สมจริงที่มันเห็นได้ชัดเจนอะ แบบเราไม่ต้องจับผิดอะเราก็รู้ได้ชัดเจนว่ามัน ไม่สมเหตุสมผลถ้าไปมัวแบบจับผิดอะผมว่าดูไม่รู้เรื่องหรอกเราจะไปจับใจความที่ตัวหนังต้องการจะสื่อได้ยังไงใช่ไหมมันจะมีฉากนึงครับที่หลุด continue คือในการทำหนังจะมีคนที่ควบคุมความต่อเนื่องอยู่ฮะอย่างเช่น ฉากนี้ทรงผมอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าไปฉากต่อไปก็ยังต้องเป็นทรงผมอย่างนี้อยู่การแต่งตัวแบบนี้อยู่อันนี้คือเป็นฉากกินข้าวระหว่างป้อมกับอ้อมก็นั่งกินอยู่แต่ตอนแรกอ่ะผมของป้อมอ่ะปิดลงอย่างนี้ใช่ไหมแล้วพอตัดภาพมาอีกทีอยู่ที่เดิมเลยโต๊ะกินข้าวเหมือนเดิมป้อมเงยหน้าขึ้นมาคุยกับอ้อมแต่ผมเป็นแบบเซตตั้งนะคือมันตั้งขึ้นมาจนเห็นได้ชัดแล้วแล้วซีนเนี่ยมันอยู่ติดกันมากมันแทบจะต่อกันเลยอะมันเลยเห็นความไม่ continue แบบชัดเจนนะฮะคือถ้าไอ อะไรพวกนี้มันอยู่แบบคนละซีนหรืออยู่ห่างกันมากๆอ่ะผมก็อาจจะมองไม่เห็นในจุดนี้ก็ได้แต่ยืนยันว่าไม่ได้จับผิดมันเป็นสิ่งที่เราดูแล้วเราเห็นได้ชัดเจนเลยแล้วก็อีกสิ่งนะครับที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือการแสดงอาจจะมีบางฉากที่แสดงแข็งไม่เป็นธรรมชาติไปบ้างแต่ก็พอเข้าใจได้ครับเพราะว่าเป็นนักแสดงใหม่หมดเลยแต่ในบางฉากที่ต้องสื่ออารมณ์ที่ต้องดราม่าจัดๆอะผมว่าก็ไม่ได้เลวร้ายถึงขั้นรับไม่ได้ในมุมของนักแสดงใหม่ที่ไม่มีประสบการณ์การแสดงเลยอะแต่ในฉากที่ส่งอารมณ์หรือฉากที่ดราม่าจัดๆอะผมว่าเขาทำได้ดีอยู่นะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับใครที่มีความทรงจำกับ Season Change ใครชอบหนังเรื่องนี้อยากร่วมพูดคุยนะครับก็สามารถร่วมพูดคุยด้านล่างคลิปผมในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ